ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ กำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ สิบหก พฤศจิกายน และก็ขอขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่าน ไปชมกันเลยเจ้านี้ชาวโรจน์นะ แนวทางล่างสองตัวหกเจ็ด หกเจ็ด ก็ ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ชมต่อครับใบนี้ สิบล่างชาวโรจน์ สองสามสี่ สองสามสี่ อดีตที่แล้วสี่ห้าหก ก็ผ่านหก แนวทางใหม่นี้ก็สองสามสี่เป็นแนวทาง เจ้านี้ ดับล่าง ดับล่าง ดับหนึ่งดับหนึ่งอดีตที่แล้ว แนวทางดับแปด ต่อไป จีรนันท์ ดับร้อยดับสิบ เจ้าจีรนันท์ดับหลักร้อยสอง ดับ สิบหนึ่ง ดับ ร้อยสิบสองหนึ่ง ต่อไป เจ้านี้ บนตรง โดยหลักร้อยเก้าแปดสามสอง สองห้าแปดสองศูนย์แปดสองศูนย์เก้าสามห้าแปดสามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า แปดห้าแปดแปดศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าเก้าห้าแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้า สองแปดห้าสองแปดศูนย์สองเก้าศูนย์สามแปดห้าสามแปดศูนย์สามเก้าศูนย์ แปดแปดห้าแปดแปดศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าแปดห้าเก้าแปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ยืนล่าง สองแปด สามเก้าห้าแปดห้าหก สองแปด สามเก้าห้าแปด หกหก ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป เจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นอาทานบนสองตัวสามเจ็ดสามเจ็ด อดีตที่แล้วสามเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ ฝากแนวทางสามเจ็ดสามเจ็ด ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ชนพล แนวทางบนสี่ตัวเก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งสาม อดีตที่แล้วก็ ผ่าน ใบนี้ครับ แนวทางหลักร้อย หกเก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ หกเก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านเก้า เจ้านี้จีรนาน ดับสิบบน ดับแปดตัวเดียวนะ อดีตที่แล้วดับสามพัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทางดับ ดับแปด เจ้านี้ครับ แนวทางดับล่าง ดับศูนย์ดับศูนย์ ดับตัวเดียวศูนย์ อดีตที่แล้วดับหนึ่ง ก็ขอบคุณมาก บัดนี้ชาวโรจน์ ดับหน่วยบน ดับหกดับหก ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยครับนะขอบคุณมาก ใบนี้ครับ เลขกำลังวันพฤหัส ห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าสามตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านนะ ก็ยินดีด้วย เจ้านี้ก็ในทางล่าง สอง สองเถียวนะ สิบล่างเจ็ด เท่าที่สิบล่างห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็อีกแถวแปดหนึ่งสี่หกแปดหนึ่งสี่หก ชนหนึ่งใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหน่วย สิบน้อยบน ห้าหกเก้าห้าหกเก้า อดีตที่แล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่ ก็พันหนึ่ง ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัว อดีตที่แล้วสามหกผ่านหกสาม และท่านใหม่นี้ก็ฝากแนวทางสองหกสี่สามสี่หกสี่ศูนย์ หกสองแปดสามเจ็ดสามเก้าสี่เก้าสี่ อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่าน แนวทางสองตัวบนล่าง เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง วิ่ง ลูกหลักร้อยเจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วก็ฝากมาแนวทางคู่เก้าเก้าสามสาม เก้าเก้าสามสาม ก็ขอบคุณอย่างแรงเช่นกัน สำหรับแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสิบล่าง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง อดีตที่แล้ว สี่หกสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง ห้าเจ็ดหนึ่ง สามตัวเป็นแนวทาง สิบล่างก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไป ครับผมขอบคุณอย่างมากเลย